สวัสดีค่ะพบกับพี่มอสนะคะตอนค่ำๆวันนี้เรามาเอาหญ้านะคะให้พี่มอสกินในช่วงเย็นวันนี้ ดูพี่มอสของเราสวัสดีครับคุณลูกสวัสดีครับ ครับคนเร็ว ครับ เสียงด้วย เสียงเสียงครับ เสียงหล่อๆหน่อยโอ้ยเสียงเบาจังเลยพี่มด เดี๋ยวเราจะให้พี่มดกินน้ำก่อนค่ะนี่ ครับเร็ว สวยครับสวย สวย ดังๆ อ้าว สวัสดีนะคะ พอดีวันนี้เราเพิ่งตัดหญ้าเพิ่งเสร็จค่ะมันก็เลยค่ำ ไปกินข้าวเพิ่งมานะคะนู่นหญ้าตัด ตัดไว้วันนี้คงเก็บไม่ทันเอาไว้เก็บพรุ่งนี้ตอนเช้า นี่ค่ะเราทำการล่อน เดี๋ยวหน้าฝนหมดแล้วนะคะทีนี้หญ้าก็ จะไม่ค่อยขึ้นนะคะเหมือนหน้าฝนจะขึ้นช้า ขนาดช้างเชือกเดียวนะคะบางที ยังไม่ทันเลย ดูพี่มดของเรากินน้ำตะวันใกล้จะลับขอบฟ้ากับพี่มดสุดหล่อ กินให้อิ่มก่อนไม่ต้องรีบพี่มด กินน้ำเยอะๆร่างกายจะได้แข็งแรง โอ้ กินทางปากออกทางตูด อืม ปากกินตูดออก ดึงสายไปได้พี่มอสายยังยาวอยู่ เขากลัวสายหลุดค่ะเขาก็เลยไม่กล้าดึงขึ้นปากว่าสายเชือกนี้สั้น ให้กินน้ำเสร็จเราก็จะให้หญ้านะคะพี่มอส บางวันเขาก็รีบนะคะรีบกินกลัวจะได้ไม่ต้องกลัวจะได้ กลัวจะไม่ได้กินหญ้า บางทีเขารีบนะคะบางทีกินแค่แป๊บเดียวเขาก็โยนสายยางทิ้ง อ่าดูนะคะโยนสายยางแล้วตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะแม่ควานยังไม่เข้าไปเก็บ ดูพี่มดของเราจะทำยังไง อ่าดูพี่มดของเราจะทำยังไง แม่ผมโยนสายยางแล้วนะเมื่อไหร่จะเก็บเอาโยนใหม่ก็ได้ นาน <laughs> โอ้ยโชว์ขาที่ห้าอีก อ่า โชว์ขาที่ห้าอีกดูพี่มดโอ้ย พี่มดบอกเก็บเก็บพี่มดเก็บพี่มด เอาจะเก็บสายไหมแม่เก็บสายไหม ไม่เก็บเอาโยนอีกรอบนึงไหมเอาไปกินต่อ นี่นะคะว่าแล้วนะคะว่าพี่มดยังกินน้ำไม่อิ่ม จะรีบกินหญ้าค่ะนี่ ดูนะคะดูพี่มด เออ เอาเก็บแม่เก็บเก็บสายยางนะคะเดี๋ยวเราเก็บสายยางก่อน รอบที่สี่สงสัยจะเล่นสายยางแล้วต้องรีบเก็บออกก่อน เดี๋ยวไปปิดน้ำก่อนค่ะเดี๋ยวลืม ดึงออกมาก็ต้องไปปิดเลยไม่งั้นแม่ควานลืมปิดน้ำ สวัสดีครับกินหญ้าก่อนอย่างนี้ ครับสวย จ้าสวยครับสวยแล้วครับรอ ครับรอกินหญ้าแล้ว ครับสวยก่อนแล้วกินหญ้า ครับสวย ครับ รอรอหน่อยเร็ว ครับ ดึงให้ถึงเด้อพี่มอส โยนได้แค่นั้นแหละมือแข็ง เป็นยาก่อนนอนสำหรับพี่มอส ออกไปลูกหอบ ดึง เออ ดึงดึงดึงเข้าไป นี่ก็เป็นอาหารนะคะก่อนนอนสำหรับพี่มอส มีหญ้า ทำงานนิดๆหน่อยๆก็หอบแล้วแม่มอสเอ้ย อายุเข้าเลขห้าไม่ไหวเลยนะเมื่อก่อนนี้ แบกกระถุงข้าวได้ เดี๋ยวนี้หอบแค่หญ้าก็หอบแล้วจะสู้พี่มอสไปอีกได้สักกี่ปีเนาะแม่ควานนี่ เฮ้ยพี่มอส แม่จะสู้พี่มอสได้กี่ปีเนาะนี่ หญ้านุ้นไว้เก็บพรุ่งนี้เช้าค่ะนู่นล่อนทิ้งไว้อยู่นู่นพรุ่งนี้เช้าค่อยมาเก็บ วันนี้มืดแล้ว แม่ควานก็จะขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะคลิปหน้า พบกับพี่มดของเราใหม่นะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ